หายไปไหนแล้วแมวพ่อเขา ป้าไม่อยากถ่ายกาแฟป้าอยากจะถ่ายอ้อแอ
เบื่อกาแฟอะ
กาแฟเบื่อแล้วดูพี่มากเขานอนอาบแดดแล้วน่ะ
ไปอาบแดดไปจะได้ไม่คัน
มาหาอะไรกินนะสิเนี่ยหิวแล้ว มาตามพี่โต้งให้ข้าวใช่ไหมอ้อเมียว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 
ที่หมีอยู่
เมียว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 เรียกแมวไม่ได้เรียกหมา ดูดิ เมียวเมียวเมียวเรียกแมวไม่ได้เรียกหมาช่วยด้วยดู
ตายตายตาย
ช่วยด้วย
เออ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 
ดูมันละอี อ้วนตัวเล็กเหรอเป็นหมาตัวเล็กเหรอเราตัวเล็กเหรอ อีอ้วนอีอ้วน ตัวก็ไม่ใช่น้อยตัวก็ไม่ใช่น้อย หยุดหยุดหยุดพอแล้วไป จับได้แล้ว จับได้แล้วขโมยกินของแมว ผิดไหม ไม่ต้องไปทำเป็นขายสื่อทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นี่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เต็มเต็มเลย ฮ่าใครกินของแมว ใครขโมยกินทาโร่แมวดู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 มันนะดูมันดูมันแสบแสบ ฮะไม่รู้ไม่ชี้กินหมดจานเลย อือหือ ทำเป็น ยัง แพนด้าไอ้กาแฟมันชอบถูถูแบบเนี้ย ที่ตัวมันก็ไม่มีแผลอะไรนะ ไม่มีโรคผิวหนังอะไรด้วยแต่มันชอบถูถูถูแบบเนี้ยเนี่ย เหมือนมันถูต้นไม้ข้างล่างอ่ะ เออ ไปเลยพอเลย ไปไม่ให้ถูแล้วเก็บ กินทั้งหมดจานเลย ดูสิเนี่ยดูสิกินจนตูดบานแล้วเนี่ย ลงไปเลย เกลี้ยงจานเลย เห็นสิ ฮะกลัวป้าจับได้ไงทำไมทันแล้ว หนีไปทำอะไรพ่อไม่ช่วยหรอก เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ หนีหนี ไม่ต้องกินแล้วนะข้าวอ่ะ ข้าวอ่ะอด มันเคี้ยวมันเคี้ยว <laughs> มันเคี้ยว <laughs> ไปเลย อีดำ